สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูรถไฟที่ สถานีรถไฟโพธารามนะครับ ตอนนี้มันมีห่วงทางสะดวกวางอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ นะครับ ตรงนั้น และตรงนั้นนะครับ เห็นไหม ตอนนี้นะครับผมเห็น รถจากอันสตอม มาจากทางนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ น่าจะ252เลทหรือเปล่า เพราะว่าตามจริงเนี่ยต้องมาถึง ตอน8โมงกว่าๆ ตอนนี้ 11โมงนะ ไม่ใช่อันสตอม GA หรือว่าขบวนอะไรก็ไม่รู้นะครับ GA 4554533นะครับ อ๋อ ขบวนพิเศษสินค้าที่ 986 สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศ แดดร้อนดีนะครับ ออกแล้วนะครับ มีบขสลายเสือกับบจสลายสีอินเดีย สอง คนละหนึ่งตู้นะครับ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ